สวัสดีครับนักเรียนครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาสอนใช้โปรแกรม ZOOM นะครับ โปรแกรม ZOOM เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับเปิด video conference นะครับสำหรับ พูดคุยตรวจงานนะครับในวิชาโครงการนะครับก็เข้าที่ Play Store นะครับพิมพ์ค้นหาครับพิมพ์คำว่า ZOOM ก็จะเจอคำว่า ZOOM Cloud Meeting เห็นไหมฮะแล้วกดติดตั้ง รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอนักเรียนติดตั้งเสร็จครับมันก็จะกดเปิด ผมก็กดเปิดขึ้นมา อันนี้ขั้นตอนนี้ถ้าใครยังไม่มี ID ให้นักเรียนกดคำว่า sign up สมัครให้เรียนกรอกอีเมล อีเมลผมไม่มีมั้งเต็มหมดแล้ว ไม่รู้ใช้ได้ปะ นะครับ ชื่อ เสร็จแล้วกดที่ลูกศรครับเห็นไหมครับยืนยันตัวเองกด next มันจะส่งรหัสไปที่อีเมลเราก็ให้เรียนไปเข้าที่อีเมลตัวเองเพื่อกดยืนยันนะครับเป็นอีเมลอย่างเงี้ยไหมครับกดเข้าไปพอกดเข้าไปก็คือมันให้เรากด sign in แล้วกด sign in ครับ กด sign in ก็จะให้ใส่อีเมลเราครับแล้วก็ใส่เข้าไป พอเข้ามาถึงครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมฮะเรียนเวลาใช้งานก็กดจอยครับ แล้วก็พิมพ์เลขรหัสเข้าไปพอพิมพ์เลขรหัสเข้าไปเรียนก็จะสามารถใช้งานโปรแกรมตัวนี้ได้แต่ก็จะไปเจออาจารย์ที่ล็อกอินอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูสมมุติว่าผมส่งเลข 945 959 326เรียนก็กดจอยเลย นะครับแต่ปกติห้องมันจะมี password นะครับก็เช่นห้องผมใน password 675600 กดโอเค อนุญาต